กายหงิดกับทีมงานมาปวดแรงแล้วจ้าไม่เน้นดาวเน้นเกรียนและกวนส้นตีนให้ฝั่งหัวร้อนด้วย combo ล็อก5ครับทุกคนร็อกซี่อเลสเตอร์อารัมโอเมนกิลเดอร์มี skill ล็อกทุกตัวครับทุกคนมาดูกันนะครับว่าเมื่ออีกฝั่งโดนล็อก5เนี่ยจะหัวร้อนไหมรับชมครับ <laughs> และเราไม่ใช่แค่ล็อก 5 อย่างเดียวนะครับทุกคนเรายังมีไฟอเวจีของเจร็อกซี่ที่จะค่อยๆ burn ค่อยๆย่างอีกฝั่งด้วยไฟอ่อนๆจนค่อยๆสุกแล้วก็เกรียมจากนั้นก็ขิดไปเลยครับผมขิดอย่างช้าๆไม่ไหวทุกคน รอที่จะย่างอีกฝั่งไม่ไหวแล้วตอนนี้มานาใกล้หมดแล้วบูมึงโดนย่างก่อนละกันเพื่อน เพื่อที่จะมาเป็น แก๊สให้กูย่างต่อเฮ้ยมานาเกือบหมดเฮ้ยคู่หูอารัมอาเรเตอร์เฮ้ยมันบวกกันแล้วว่ะแต่เรายังไม่สี่อะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนตอนนี้พวกเรายังสิ้นฤทธิ์เอ้า solo queue แล้วเราสี่แล้วไง ขวาน burn ไว้ก่อนเอารองเท้ามาก่อนครับเดี๋ยววิ่งไล่จับหัวไม่ทันเอาล่ะ อุ้ยทอนไล่โอเมนเรายังป้อมสองเลยอะพี่มาละน้องไม่ต้องห่วงมันตายทุกตัวน้องมันตายทุกตัวน้องจับหัวเลยดีไหมกายต้องการจับมือคุณไหมยังไม่ต้องจับละกันลำไปก่อนลำไปก่อนตอนนี้ลำไปก่อน โอเคถึงเวลาจับแล้วล็อกซี่ไงต้องการจับมือคุณแตกครับแล้วโมเลนว่าไงครับขออนุญาตล็อกหนึ่งแล้วกิลเดอร์แล้วกูก็ค่อยๆ burn ย่างอ่อนจนโมเรนค่อยๆสุกแล้วก็เกรียมจากนั้นก็ขิดไปในที่สุดเป็นไงทุกคน combo นรกของเราล็อก5ตึงๆล็อกเสร็จย่างต่อตึงจัด อยู่บนแท่นก็โดนย่างอยู่ดีนะเจ้ากบน้อยเอ๊ะเรามีจับมือนะรอเลี้ยวอยากจับมือกับเราอีกหรือเปล่าอุ้ย flicker จับครับผมทำอะไรอ่ะเขินไหมเพื่อนข้างล่างใส่กันแล้วรอแป๊บได้ไหมขอได้ก่อนทนก่อนนะเดี๋ยวไปปิดอุ้ยแล้วเพื่อนเรามีล็อกทุกคนเลยโอเคโอเคใครจะล็อกใครเอามีหน้าก่อนล็อกมีหน้ากูย่างแล้วกูก็ไปล็อกโมเลนต่อ เข้ามาย่างครับผมมันนัวกันตรงกลางเลยครับล็อกใครมีล็อกล็อกให้หมดล็อกล็อกล็อกไม่ต้องเดินกันทั้งทีมแล้วก็โดนย่างสดอย่างช้าย่างมึงลำเลยรอเลี้ยวกูก็ย่างมึงอย่างนี้แหละกูก็ย่างมึงอย่างนี้แหละรอเลี้ยวตามมึงแล้วทอนเพื่อนมึงโดนย่างตายหมดแล้ว รอดไปนะมี flicker ขวาน burn มาแล้ว ย่างรุนแรงขึ้นอีกระดับหนึ่งและโมเลนไม่เข็ดและโมเลนไม่เข็ดอุ้ยแต่รอเลี้ยวมี ulti ว่ะขอจับโมเลนออกมาก่อนแล้วกัน มาฆ่าโมเลนกันตรงนี้ทุกคนออกมา ulti รอเลี้ยวโอเคเรียบร้อยโมเลนโดนย่างไปที่เรียบร้อยแล้วจากนั้นทอนก็ไล่ยิงเราเราก็วิ่งหนีแล้วค่อย burn มันอย่างช้าๆเอาลำรับให้เราอยู่แล้วจังหวะนี้โลกิยังไงช่วยเพื่อนหรือเปล่าโอเมนเรามาใส่ไหมใส่กูเลือดน้อยแต่ใจร้อยเปอร์มึงมาดิมึงมาสู้ได้สู้ได้ย่างโอเคล็อกสวยมึงล็อกกูย่าง ตายหมดตายหมดมีนา stack ได้ข่าวว่าเด้งเก่งและตอนไฟมันลนมันเด้งได้ปะล่ะ ย่าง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  พอแล้ว โอ้ยเกือบตายอยู่นะน่ะเชี่ยนิดเดียวเจรอเลี้ยวอย่าพยายามแดนมากครับเดี๋ยวจะไม่ได้แดน นี่เตือนนะเจรอเลี้ยวอยากโดนหมับเข้าที่หัวโอเคเพื่อนเราหมับหนึ่งเราหมับต่อสองปุ๊บโอ้โหล็อกสามรอเลี้ยวมึงไม่ต้องแดนใครอนุญาตให้มึงเต้นไม่ต้องเต้น บูขึ้นแล้วตีบูเข้าพุ่มตีบูเข้าพุ่ม อย่าให้โมเลนบูตอนนั้นเป็นของเราถ้าสงสัยอยากได้บูมึงก็เอาเข้ามา มาหลอดช็อก อุ้ยเกือบปาดแยกบูเราขออนุญาตเผามาหลอดครับผมไฟนรกมันร้อนนะไม่รู้แต่ไฟของผมเนี่ยเผาคุณจนตายแน่ๆร้อนกว่านรกไฟเอาเวจี8 ล้านภพ8 ล้านชาติกูเข้ากูเข้ากูเข้า burn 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 มีหน้าจนโดนย่างจนแตกแล้วก็ burn ทอนต่อ burn แล้ว burn อีกค่อยๆสุกแล้วก็ขิดไปในที่สุดด้วยไฟอ่อนๆของร็อกซี่ตายไปอีกตัวสำหรับโมเรน เฮ้ยกะมาเกียนแต่โหดเฉย มา ลอเลี้ยวชอบเต้นนักตัวนี้ใครจับก่อนเพื่อเราจับหนึ่งแล้วเราจับต่อเราจับต่อปึ๊บโอ้อเลเตอร์บอกไม่ต้องถึงมือแค่2ล็อกก็แดนแล้วนะครับผมตอนนี้มีน่าก็เป็นตัว meta ที่เก่งและโกงมากๆนะครับเป็นตัวปั๊มแรงชั้นดีเลยเพราะว่าเวลาที่มีน่าโดนตีธรรมดาเนี่ยจะมี stack ทำให้เลือดเด้งและท่าหนึ่งตีเป็น True Damage สั่งสอนมันดิพวกเราสั่งสอนไอ้มีน่าให้มันรู้จักคำว่าล็อก5เด้รวมตัวรวมตัวมารวมตัวกันหามีน่า ฆ่าตัวอื่นก่อนเก็บมีน่าไว้กินตัวสุดท้าย เดี๋ยวจับมาให้เลยเอาราชาปีศาจมาหลอดก่อนนึกว่าถึกมากๆว่างั้นออกมานะไม่งั้นเราโดนลอเลี้ยวแดนหมดนะเราโดนลอเลี้ยวแดนหมดนะเอาแต่ลอเลี้ยวโดนจับ ก็แตกดิครับ
Legendary. Your team has destroyed a
ตายหมดแล้วเหรอ คือไฟเรามันร้อนแรงขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน ก็ไฟ AOV 8 ล้านภพอะครับ เก็บ ulti ให้คุณมีน่าหรือใครสักคนที่เดินผ่านเราเรามารวมตัวกันตรงนี้ ทุกคนรวมตัว เห็นมีน่าไหม มีน่ามาแล้วนะผมจับไปก่อนคุณจับต่อกิลเดอร์โอเคโอเคกิลเดอร์สวยเฮ้ยมัน flicker โยก ใครมีจับอีกไหม มีน่าเรียบร้อยมีน่าแตก เราก็กลับไปเผาเพื่อนคนอื่นต่อปุ๊บฟับย่างอ่ะเต้นไปแข็งไปแข็งอ่ะมึงแข็งแล้วมึงก็เต้นไปครับผมเต้นในไฟเนี่ยสนุกไหมจ๊ะ แดนเท้าไฟคือมีน่าโดนแค่2ล็อกก็เกือบขิดแล้วนะครับทุกคนจะมีใครได้โดน5ล็อกไหมเนี่ย มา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 รวมกลุ่มรวมกลุ่มรวมกลุ่ม พุ่มนี้พุ่มนี้ มันต้องมีคนสงสัยหรือหิวคลิปล่างแล้วมันมาแล้วไงหนึ่งตัว มึงจับกันเลยเพื่อนโอเคต่อไปตามกูนะปุ๊บปับเข้าที่หัวไอ้ต้องการจับมือกูอเลเตอร์อเลเตอร์อเลเตอร์มาไม่ทัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มึงแดนอีกแล้วมึงแดนอีกแล้ว ปุ๊บกูจะตายเพื่อนๆ ไปล็อกสิใครก็ได้ไก่ต้องการจับมือปีศาจมาหลอดปุ๊บเข้าให้เอากูจับไม่โดนโอเคอุ้ยช็อกเลยอะช็อกเลยอะเชื่อข้าจับไม่โดนเรามารวมตัวล็อก5กันเถอะไปตรงกิลเดอร์พุ่มตรงกิลเดอร์ มานี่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 มาให้หมดมาให้หมดมาให้หมดแล้วน้องๆล่ะ น้องทอนอยากโดนล็อก5ไหม น้องทอนใครก็ได้เดินเข้ามาล็อก5ปึ๊บปั๊บโอเค มาหลอดคือผู้โชคดีล็อก5ตึงๆแล้วก็ย่างยาวๆครับผมโอ้โหมึงโดนล็อกอีกแล้วเฮ้ย ล็อกแล้วล็อกอีกไม่ต้องเล่น ไปไหนจ้ามีหน้าได้ข่าวอึดมากๆตัวโกงแห่งปีหรอ ไตเซอร์ให้เป็นแรงเชียร์ดีๆหรอโดนย่างตายไปซะไม่ต้องตีธรรมดาก็อยากจับมือกับคุณน่ะขอจับได้ไหมอ่ะ เดินมาหน่อยจับมือหน่อยนะโมเลนนะจับมือหน่อยจับมือหน่อยโมเลนจับโดนด้วยแอะตาย กายหงิดต้องการจับมือกับคุณครับลอเลี้ยวลอเลี้ยวอยากเต้นอีกแล้วลอเลี้ยวตัวนี้ชอบเต้นแล้วกูจับล็อกต่อเพื่อนล็อกโอ้ ไม่ต้องแดนครับผมไปเต้นเท้าไฟแทนละกันทำเวทีไฟให้ละ แล้วเพื่อนเราบวกกันต่อ ไหวไหมขอเติมแก๊สก่อนได้บูมาแล้วถอยมาเพื่อนถอยมาเพื่อน แล้วกายหงิดมา1 รุม 3มาช็อตเนี้ย burn หมดกู burn หมดกูบอกเลยกู burn หมดตายหมดกู burn กู burn ขิดหมดนี่ฮะลวกดักหน้าตาย triple kill โดยที่ไม่ต้องกดตีอะไรเลยนะครับผมอู้กิ้งยิงเหรอมึง dance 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 ไปแล้วขออนุญาตจับมือครับรอเลี้ยวที่มาแล้วน้องล็อกต่อ
ใครมีเรื่องกับพวกเรามันต้องตาย
โอเคตาย ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น ตัดฮิวกูออกมาทำไมเนี่ยมันไม่ทันได้เลือดเด้งหรอกตายก่อนไงมีหน้าได้ข่าวอึดลองเอาหน้ามาถูดูสิ จัดมาครับมีหน้าล็อกเลยเพื่อนล็อกเลยล็อกเลยกูจะปั๊บตีตายไหม กูแตก หนีไปเพื่อน ตัวเผาไม่อยู่แล้วอุ้ยโมเลนแยกดันจังหวะนี้เฮ้ชิบหายแล้วทุกคนเราเสียป้อม2แล้วชาวล็อกมาแล้วชาวล็อกมาแล้วล็อกใครก่อนดีอารัมจัดให้ก่อนเคียนเคียนเคียนล็อกหนึ่งหมดมีล็อกสองต่อปุ๊บ อ๋อล็อกไปแล้วเฮ้ยรอเลี้ยวรอเลี้ยวแหลมจัดแหลมจัดเติมแก๊สแป๊บเติมแก๊สแป๊บโอเคได้แก๊สละ มึงมารอเลี้ยวเรียบร้อยจับหนึ่งอ่ะจับต่อโลกิ กูไม่ต้องจับ <laughs> ไม่ต้องเล่น มา วิวอร์ดมาเด็กูเดินเลยกูเดินเลยมีหน้าสวัสดีครับมีหน้าชวบปึ๊บปึ๊บขออนุญาตจับมือนะมีหน้าคุงเพื่อนล็อกต่อล็อกห้าตึงตึงมีหน้าก็ไม่รอดเมื่อกี้เราไม่ได้ล็อกด้วยนะน่ะรอเลี้ยว มาเต้นอีกสิได้ข่าวว่าชอบเต้นมาหลอดมึงคิดว่ารอดไหมเพื่อนล็อกต่อเพื่อนโอเค burn ยาวๆย่างด้วยไฟอ่อนๆเอ้า สุกซะแล้วเหรอมาหลอดขิดไปแล้วแต่ว่าทำไมคอมเรามันขึ้นป้อมยากจังเว้ย <laughs> โอเมนตีป้อม ขอจับมือหน่อยครับรอเลี้ยว มา dance สิทำเวทีไฟให้แล้ว dance แล้วครับผมมึง dance อีกทีนึงมึงไม่ต้อง dance แล้วเรียบร้อย <laughs> โดนล็อกขาไม่ต้องเล่นเฮ้ยโมเลนล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งปิดไฟก่อนเดี๋ยวมันตายไวล็อกสอง ล็อกสามล็อกสี่ มีใครมีล็อกอีกไหม ไปไหนจ้า เอะ ทรมานจัด ulti เรามาแล้วมีหน้าเขาจับมือหน่อยครับก็ยินต้องการจับมือคุณมาจีมาจีมาจี พุ่งมากระสุนม่วงกระสุนฟ้ากระสุนเขียวใส่หน้าผมที อู้แรงเนี่ยแรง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  ปึ๊บถึงปะวะอู้ไม่โดนไม่โดนไปละเจอกันโมเลน เรียบร้อยจับหนึ่งกูจับต่อตายยูเดอร์จับปึ๊บฟับปึ๊บปึ๊บเผาอุ้ยแหลกแหลกอุ้ยแหลกแหลกทำไมแหลก สงสัยไฟมันแรง มาตรงนี้มาตรงนี้มาเล่นตรงไฟเรามาเล่นตรงไฟเรา มาจีมาจีรอเลี้ยวอยากแดนอีกแล้วรอเลี้ยวอยากแดนอีกแล้วโอ้ยตายทอนแรงแล้วทอนแรงแล้วพวกเราแย่แล้วเจรอเลี้ยว ล็อก5มาแล้วครับเจแดนเร็วเจเดี๋ยวจับมาให้นะเพื่อนๆไม่ต้องโยกหรอกครับผมมับล็อก5ปุ๊บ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 โอ้ ล็อก5แตกรอเลี้ยวบอกไอ้ลองสองกูก็ไม่รอดแล้วมึงล็อก5เหรอเฮ้ยเราไม่มีล็อกแล้วบอกไหวป่ะลอง burn กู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 หายไวมากกูหายไวมากกูหายไวมากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขออนุญาตซื้อเกาะเกิดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันฟืพี่มาล็อก5แล้วครับล็อกมันครับใครมีล็อกล็อกมันให้กูหน่อยล็อกมันให้กูทีโอเคเกิดมาจับมือต่อตายย่างแตกเรียบร้อย หมดทีมแล้วมาหลอดมันอยู่บนโอเค ทุกคนมาหลอดข้อหาทอดทิ้งเพื่อนเราจะย่างสดมันไปนรกที่เองอยู่มาหลอดก็ไม่เท่าไฟอเวจีหรอกกูบอกเลยย่างได้ครับเพื่อนผมต่อปึ๊บ นายมีไหมอารัมไม่มีงั้นก็ไล่เผาแอนกูตายอุ้ยเกือบตาย เฮ้ยแล้วมีคนเกิดมาอีกหนึ่งรอเรียกต้องการจะแดนอารัมพาเช่าจับมาเลย ปึ๊บจับสวยครับ บ๊ายบายจับต่อ กูสงสารรอเรียกสุดแล้วเกมนี้โอ้ยแบตเถื่อน จบเลยครับทุกคนอย่าทรมานพวกเขาไปมากกว่านี้เลย ว่าไงมีน่าฝันดีครับน้องรอเลี้ยวไม่ได้แดนเลยนะครับทุกคนไม่ได้แบบชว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 บเต็มที่ก็คือชวบเดียวแล้วก็หมับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับ combo ล็อก5ไม่เน้นดาวแต่ดันชนะเฉยถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งตุ้มลงเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน channel ด้วยนะครับแล้วพบเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมกายหงิดต้องการจับมือคุณเนี่ย